สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม New Tomorrow และน้องพานเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะออกไปตีเหยื่อปลอมกันนะครับ นี่น้องพาน
หาปลาช่อนมาต้มยำครับ
หาปลาช่อนต้มยำกินนะครับ <laughs> นี่ซึ่งวันนี้นะครับน้องพานเดียวเป็นผู้ขับนะครับ ผมนี่ขับรถนะครับ ออกหมายกลางทุ่งนะครับ นี่ ออกหมายกลางทุ่งนะครับ ตีเหยื่อปลอมกันนะครับ ผม อ่านี่ครับ กลางทุ่งเลย นี่ครับ ออกตีเหยื่อปลอมกันนะครับ ผม ไปกับ น้องพานเดียวนะครับ วันนี้ก็เป็นคนขับนะครับผม <laughs> ไปกับลูกน้องหนึ่งตัวไป เดี๋ยวเราไปติดตามผลงานกันครับ สุดยอดครับยังกับขับรถวิบาก <laughs>
ได้อยู่พี่
ได้อยู่นะได้อยู่
ไปอยู่ได้
เออเออเออ นี่ครับผมโอ้จะดูครับธรรมชาติ นี่
ทำไมเขาไม่เขาไม่มาเทลาดยางกลางทุ่งเหรอพี่
<laughs> เทลาดยางกลางทุ่งไง
<laughs> ผมจะได้วิ่งอะได้ดีๆน่ะ
เออ นั่นสิ ออกกันลำบากอย่างนี้อย่าไปเลยดีกว่า
นี่ผมว่าเนี่ยผมผมผมมาข่าวผมลองไว้เลยเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวมันเหยียบเอง
อ๋อเดี๋ยวโดนงัดไว้ตลอดเลย
งัดไว้ก่อนพี่ มีชอบมีปัญหาอยู่ด้วย
<laughs>
ถ้ามีชอบมีปัญหา
ไปทางไหนเรา
เนี่ยพี่
ตอนนี้นะครับก็ถึงหมายแล้วนะครับ
ก็
นี่ถึงหมายแล้วครับ
ถึงหมายแล้วครับผม
เดี๋ยวให้ดูนะครับ ดูบรรยากาศหมายนะครับเป็นไงครับ โอ
โคตรยังสวย้ฮะ
สวยนะครับ สวยอยู่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ตัวไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยครับผม ผมก็มากับเจ้าเหยื่อยักษ์นี่ครับ มีชื่อไหมเหยื่ออะไรเดี๋ยว
เหมือนเออ
จำไม่ได้
นนทกพี่ตัวยาวนนทก
ฮะ
นนทกมัน
กบยางนนทก นี่ครับอ่าอุ้ยมันเท่นะ เออ มันเท่นะ แต่จะได้ตัวเปล่าไม่รู้นะ นี่ครับ น้องเดียวก็เปิดแล้วนะครับผม นี่หมายนี้นะครับ ผักกันนี้สวยดีครับ ไปเลยครับ ตามไปดูกันมาแล้วครับ
แรกครับช่อนใหญ่ครับ
แต้มแรก โอ้ช่อนใหญ่ นี่ โอ้นี่เปลี่ยนเหยื่อนะครับ ใช้กระดี
อันนี้เป็นครับเหยื่อสปูนครับสปูน
เหยื่อสปูน อ๋อ สปูนนะครับ ไม่ใช่กระดีที่แรกตกกระดีอยู่ โอ้มาแล้วครับ แต้มแรกเฮ้ย
เครื่องโลครับ
เอาเรื่อง เอาเรื่อง น่าจะ น่าจะสี่ห้าขีดได้นะ ตัวนี้ อ่า ไม่ธรรมดา
เอาเรื่องนะครับจะหาแต้ม
นี่ครับ หมายแบบนี้นะครับผม เราต้องลองกันแล้ว
เฮ้ยโดนแล้วครับ
ได้แล้วเว้ยเดี๋ยว
ยกพี่ยกยกยกโอ
โอ้้
นิวเก็บมั้ง <laughs> จบเลย
จบเลย
เกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> ใหญ่ที่ตัวนี้
ใหญ่ใหญ่อยู่ นี่ วันนี้เราก็คงจะได้แค่ตัวเดียวนะครับ <laughs> ตัวเดียวที่น้องเดียวตกได้ครับ ส่วนผมทำหลุดไปตัวนึง
<laughs> มีกัดหลายตัวครับ
แต่มีกัดอยู่ครับ หมายสวยมากเลยนะ ปลาเยอะด้วยนะ แต่ว่า มันไม่กัด วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ นี่ครับหมายสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวข้าวหลังเราจะมาแน่ รอน้องเดียวซื้ออุปกรณ์ก่อนนะครับ ครับ วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ยังไงก็จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ จะนำมาฝากทุกคนแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ